สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ จ้านั่นจ้าแล้วจ้าแล้ว จ้าแล้วจ้าโอ้รู้จักจ้าแล้วนะคะขวบหนึ่ง เกิดเดือนเดียวกับย่า เอาสวัสดีค่ะก่อน นะรถคิงสวัสดีค่ะ เก่งมาก เป็นนะย่าให้ค่ะย่าหาของให้ สวัสดีค่ะ โอ้ยเลี้ยงหลานก่อนเด้อ เดี๋ยวรอแม่เขาก่อนยังไม่ได้ขายของหรอกนี่ เอาไป จริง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 แต่จริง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  จ้าสวัสดี FC ก่อน bye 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 จ้าก่อนจ้าก่อน จ้า ทักทายกันนะคะ เดี๋ยวรอให้แม่เขาไปซื้อของก่อน แล้วเราก็ ยังไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะ คอมเมนต์ยังไม่ขึ้น ใช่ไหมคะน้องรถคิงคะ คอมเมนต์ขึ้นยังคะ <laughs> จริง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  หน้าบานเหมือนกัน เอ๊ะ เอ๊ะ จริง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 อ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า อ่าอ่า พี่ฮาเล่ไปกับแม่คราวนี้ปล่อยน้องรถคิงอยู่กับย่า พี่ฮาเล่ไปกับแม่รถคิงอยู่กับย่าใช่ไหมคะใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ไปนั่งอยู่คนเดียวได้ไหมย่าจะขายของ นั่งอยู่คนเดียวได้ไหมย่าจะขายของ ไปนั่งอยู่คนเดียวนะย่าขายของนะ ตึ้งตึ้งตึ้งตักตึ้งตึ้งตักตึ้งตึ้งตึ้งตักตึ้งตึ้งอ่ะย่าขายของแล้ว รถคิงนั่งเล่นอยู่คนเดียวนะคะ จริงๆ จริงๆก็อยากใส่แมสนะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวเองจะเผลอนี่เอา เดี๋ยวตัวเองจะเผลอไอเอา เดี๋ยวจะไปติดลงติดร้านเอา นี่น้องรถคิงอ่ะ ใครอยากได้งานอะไรแจ้งนะ มีไซส์อกใหญ่ๆก็มีนะคะ นี่ ตัวนี้อก50บวกถึง56เลยนะคะ งานสวยๆ งานสวยๆ อกเล็กก็มี อกเล็กก็มี 40 42 นี่ สวยมาก เป็นงานเดท สายเดี่ยว งานดอก โพลี่เนื้อทราย สวยมากนะคะ สายเดี่ยวสายปรับได้ เป็นงาน อะไรนะ เขาเรียกผูกไขว้อะนะคะ เลี้ยงเด็กไปด้วย ขายของไปด้วยค่ะ เลี้ยงเด็กไปด้วย ขายของไปด้วยเนาะ โอ้ ยากกว่าไม่รู้จะ ทำไมมันมืดๆก็ไม่รู้ รถทิ้งโลก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกนะคะ แม่ลงมาค่ะ อยู่ข้างบนนะคะ แม่ลงมานะคะ แม่ลงมานะคะ เอ๊ะ จริงจริงจริงกะจริงจริงกะจริงจริงจริงกะจริงจริง อ่ะ ไม่ต้องลงมา อยู่ตรงนั้นแหละ อย่าลงมา เดี๋ยวตกค่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยค่ะ โอ้ย เข้ามาแล้วกด